รอคอยกันมาแสนนาน
เอาเข้าไปตั้มเอาเข้าไปไม่ต้องรอแล้วถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้ตั้มกับพี่นันนะฮะถือโอกาสเปิดช่องบ้านของขวัญกันบนรถเลยนะครับ
ใช่
และตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ เราจะไปที่ไหนกันครับพี่นัน
ค่ะ ไปตำบลนาเกลือค่ะ
ครับผมตำบลนาเกลืออยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับ พี่นันครับแล้วโครงการนี้นะฮะตั้งอยู่ที่ไหนของจังหวัดชลบุรีครับพี่
หาดวงอมาตย์ค่ะตั้ม
อีก 500 เมตร ชิดขวาเพื่อเข้า
หาดวงอมาตย์นะฮะ
ใช่
สู่ถนน
ตั้งอยู่ที่
ใช่
พัทยาขับตามป้ายถนนหมายเลข
ตำบลนาเกลือ
7 กรุงเทพ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับผมตามมาเลยนะฮะว่าเราจะไปดูโครงการชื่ออะไรนะครับผม ตามมาเลยคร
ตามไปเลัยค่ะ
บ และตอนนี้บ้านของขวัญนะครับผมก็มาถึงที่โครงการ The palm wongamat Beach เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้มกับพี่นันนะฮะจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับผมเดี๋ยวตามเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
พี่นันครับเรามาถึงในส่วนของห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ห้องนี้นะเปิดเข้าไปจะเป็น digital door lock อันดับแรกเลยค่ะ
ครับผม Security ดีมากๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
ตามมาเลยครับ
ค่ะ ตั้มตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องกันแล้วนะคะ
ครับผม
ห้องนี้นะคะจะเป็นไซส์ขนาด 52.97 ตารางเมตรนะคะเป็นขนาด1ห้องนอน1ห้องน้ำ1โถง
ครับ
living room ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
และก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับพี่นันของเราก็จะมีในตู้เย็นให้นะฮะมีไมโครเวฟใช่ครับเป็นส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะไมโครเวฟ
ค่ะ เป็นเครื่องไฟฟ้าเนาะ อืม อืม
นะครับผมมีเครื่องดูดควันให้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
มีเครื่องซักผ้านะครับมีกาน้ำร้อนให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มาในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะครับสวยมากๆเลยนะฮะเป็นไม้นะครับ
ใช่เป็น 4โต๊ะที่นั่ง
ใช่ครับ
ค่ะเป็น4ที่นั่งนะคะ
ครับผม
ค่ะส่วนถัดไปนะคะจะเป็น living room ค่ะตั้ม
ครับผม ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโซฟาให้นะครับมีโต๊ะนะฮะมีโต๊ะวางทีวีมีทีวีให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนด้านขวามือของตั้มตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะพี่นันเดี๋ยวตั้มพาเข้าไปดูห้องนอนนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ตั้มเรามาถึงห้องนอนกันแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนห้องนอนของเราเนี่ยเราจะให้เตียง6ฟุตหรือว่าเรียกว่า king size เลยนะคะ
ครับ
มีตู้ใส่เสื้อผ้ามีสตูดิโอข้างเตียงนะคะแล้วก็จะมีโต๊ะทำงานตรงนี้
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
แต่ไฮไลท์เด็ดที่สุดของห้องนี้ตั้มรู้ไหมว่าอะไร
รู้ครับพี่
พี่ให้ตั้มไปเปิดเลย
ได้เลยฮะทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าไฮไลท์คืออะไรนะฮะตามมาดูเลยนะครับผม
พี่นันช่วยเปิด
ได้เลยครับ นี่เป็นส่วนของไฮไลท์ของห้องนอนนะฮะ
เออ ใช
เป็นวิวเกาะล้าน
่ ใช่
สวยมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าใครได้เป็นเจ้าของบอกให้คำเดียวเลยว่าคุ้มมากๆเลยครับผม
ค่ะ ตั้มรู้ไหมวิวห้องเนี้ย
ครับ
จะมีอีกวิวหนึ่งนะ
จริงเหรอครับพี่ครับ
ใช่ อยู่โถง living room นู่นน่ะอยู่ในห้อง
อ๋อ
living room มีอีกวิวนึงเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวได้เลยครับผมตามมาเลยนะครับ
ไป
และเรามาถึงในส่วนของวิวของ Living Room แล้วนะครับพี่นัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องมีเซอร์ไพรส์นะฮะ จุดนี้เป็นจุดที่บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยมากๆครับผม
สามารถ take view ได้ด้วยนะคะ
นี่นะครับ นี่เป็นวิวของเกาะล้านนะฮะ
ใช
เดี๋ยว่ตามเข้ามาดูด้านนอกเลยนะครับผม ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะฮะ ในส่วนของวิวนี้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่า
ได้เลยครับผม
อืม ตอนนี้เราอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมอ่ะ
ครับพี่นัน แต่ว่าก่อนที่เราจะรู้ราคานะฮะตั้งว่าเดี๋ยวเราไปดู Facility ด้านล่างกันดีกว่าครับ
โอ้ว่ามันจะอลังการขนาดไหนนะคะ
ต้องตามมาเลยครับพี่ ตอนนี้รอไม่ไหวแล้วฮะ ไปดูด้านล่างกันเลยนะครับ
ครับ
ครับพี่นันในส่วนของ Facility นะฮะของ The Palm wongamat Beach นี่นะครับเราจะมีในส่วนของฟิตเนสด้านนี้นะครับพี่แล้วก็มีในส่วนของ
อืม ใช่
Clubhouse ด้านนู้นนะฮะ
ถูกต้อง
และที่สำคัญนะครับพี่ของคนที่พักอาศัยที่นี่ฮะเขายังมีหาดส่วนตัวตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
นี่นะฮะ พี่นันดูครับ
หาดส่วนตาอยู่ด้านนู้นค่ะ
ใช่ครับผมตรงนี้ฮะสวยมากๆเลย แล้วก็สระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ นี่คือวิวแบบ สุดยอดสวยนะฮะพระอาทิตย์ตกด้านนี้ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผม หลังจากเราชมในส่วนของความสวยของ The Palm wongamat Beach แล้วนะครับพี่นัน
ค่ะ
ตอนนี้อยากทราบในส่วนของราคาแล้วครับพี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้อยู่ที่8.9 ล้านนะคะ
ราคาอยู่ที่แค่8,900,000นะฮะกับหาดส่วนตัววิวสวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็คอนโดสวยๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะหากใครสนใจในส่วนของโครงการนี้นะครับ
ใช่
สามารถติดต่อมาที่ตั้มได้เลยที่เบอร์ 095-993-4843 นะครับ หรือว่าติดต่อผ่านที่พี่นัน
ค่ะ 063-642-4295 นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ เราจะจากกันไปด้วยวิวสวยๆ ของหาดส่วนตัวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านของขวัญด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนตั้มและพี่นันลาไปก่อน
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ